สวัสดีครับเพื่อนๆ พามาที่สะพานสารสิน แต่ว่ารอบนี้พามาตอนกลางคืนนะครับ มาดูว่าเขามาทำอะไรกันที่สะพาน อย่างที่เห็นนะครับมีคนอยู่ที่ราวสะพานกำลังเหวี่ยงแหอยู่ แต่ว่าเขาเหวี่ยงแหกลางคืน จะมองเห็นยังไงและจะได้อะไรมาดูกันนะครับ
มาแล้ว
อันนี้ตัวแรกที่ได้มาเป็นปูม้านะครับ ปูม้าที่ว่ายอยู่ผิวน้ำก็จะมองเห็นก็เหวี่ยงแหขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าโดยหลักเขาไม่ได้มาหาปูนะครับ เขามาหาปลา แต่เป็นปลาอะไร เดี๋ยวค่อยดูชัดๆอีกทีนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ มีการส่องไฟลงไปในน้ำ แล้วก็เมื่อปลามาก็เหวี่ยงแหลงไปแบบนี้ครับ แล้วก็เอาปลาขึ้นมา เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเป็นปลาอะไรทำไมต้องมากลางคืน อย่างที่เห็นนะครับมีหลายคนอยู่นะครับที่มาเหวี่ยงแห นี่ครับปลา มันคือปลาอะไร มันคือปลากระบอกนะครับ